สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Project Zomboid EP 27 ครับ ก่อนจะไปรับชมกินคลิปกันนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ คลิปนี้ขอ10ไลค์ครับ ส่วนเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ มาครับ จาก EP ที่แล้วที่เราพยายามจะฟาร์มแถวนี้นะ แต่เราง่วงซะก่อน ตอนนี้ตื่นมาตี 4ฮะ ก็ฟาร์มกันต่อ บริเวณนี้ซอมบี้ค่อนข้างที่จะเงียบนะฮะ โอเค อู้ อะไรอะเต็มเลยครับน่ะ โอ้นี่ mod ครับ Zombie Survivor ครับ ขอดูชุดหน่อย โอ้ โอ้ไม่เห็น โลภมากอยากได้ชุดครับ โอ้โห เปิดคลิปมาก็ สะดุ้งกันเลย คลิปทำอาหารหนังสือทำอาหาร แต่ไม่เป็นไรครับ สติผมยังดีอยู่ เพิ่งเล่นคลิปยังไม่ค่อยนี่มาก ยังไม่ค่อยประมาทหรือว่าแบบปล่อยเฉยๆไปมากนะ อ่านแผนที่เป็นแผนที่เหรอครับเนี่ยนึกว่ารูปห้อยคอ Bounty Post โอ้ นักล่าค่าหัวอะไรสักอย่างหรือเปล่า <laughs> เหมือนใครเนี่ย โฟโต้ scope ครับ อันนี้เป็น scope ศูนย์เล็งนะ 4 ถึง 12 โอ้โห ซูมระยะไกล เนย ยังไม่กินอะ เก็บไปก่อนแล้วกัน ถึงแม้เราจะไม่ใช้ปืนก็เก็บไปก่อนแล้วกัน เอาชีวิตรอดมาแล้ว1 เดือน 15 วันนะครับ ในเมืองมาโรนะฮะ เหมือนตรงนี้เคยมาแล้วนะ โอเครูทบ้านแถวนี้ให้หมดครับ เตียงไม่มีอะไรฮะ หม้อ ที่เปิดกระป๋อง เติมน้ำสักนิดครับ 6 โมง อุณหภูมิข้างนอก 12 องศาถือว่า อุณหภูมิค่อนข้างที่จะหนาวเลยนะฮะ แม่ อึดอัดทุบมากเลย โอเค เสียงดังฟังชัดนะทุกคนเมื่อกี้นี้ โอ้โหดังแควบ เสื้อป้องกันได้อีกแล้วครับเสื้อเทพจริง ปลายแขนนะฮะ เสื้อเทพของเรามีตำหนิแล้ว ปลายแขนน่าจะตัวนี้ไหม หรือเป็นเสื้อคลุมหนังครับ นี่ครับเสื้อคลุมหนังตัวนี้ ถือว่าไม่แย่นะเสื้อคลุมหนังตัวนี้หาไม่ยากเท่ากับชุดโลกนะครับ อุ้ยกล่องนี้ครับทุกคน ไม่มีอะไรเลยฮะยังดูข้อมูล ชุดนะครับ ยังงงๆอยู่ เข้ามาเปิดคลิปมาก็โดนซอมบี้กัดแล้วก็หมอกลงรู้สึกว่าหมอกจะลงบ่อยนะครับช่วงหลัง รถเราจอดไว้ไหนนะ นู่นเลยโอเคไล่ฟาร์มกลับไป อีกสักแผลป่ะ มา สวิม เทคนิคอลว่ายน้ำเหรอ อ่านไปก่อนครับ ใครเคยกินอาหารสุนัขบ้างไหมครับบอกเลยว่า อนาถ ถึงขั้นจะต้องอาหารสุนัขกันเลย น้ำหนักคงที่ครับโอเค หมอกบางๆครับ เถื่อนมากครับช่วงนี้เพราะว่าซอมบี้เรามั่นใจว่าเคลียร์แต่ในบ้านเนี่ยแหละอันตราย วิทยาศาสตร์สมุนไพร บ้านสภาพเก่ามากครับหลังนี้ โอเคบริเวณนี้เคลียร์ฮะ โอ้โห รถก็ยิ่งไม่ดี <sighs> เส้นนี้เคยวิ่งไหมเอ่ย เคยอยู่แล้วแหละ เวลาหมอกลงแล้วมันแหลกๆนะทุกคน เหมือนจะหลงทาง อ๋อใกล้ถึงละ บังอาจลอบเร้นอยู่แถวนี้ละครับหลุยวิว เจอดาบโลกเข้าไปสิ ไม่ใช่ดาบโลกไม่ใช่ดาบโลก อะไรนะ มาโดอิกิมอนจิครับ <laughs> ดาบดำ13เล่มในตำนาน อ๋อมันเยอะจังละแถวนี้ ปาดปาดปาด ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเก็บของเข้าที่นะครับ เดี๋ยวจะตัดคลิปไปตอนเก็บของเลยนะครับ หรือไม่ก็เดี๋ยวจะเร่งสปีดให้ทุกคนดูเพลินๆไปนะฮะ โอเค บางทีจัดของไปก็เพลินดีเหมือนกันนะเกมนี้ แต่ก็จะแอบแบบงงๆมึนๆหน่อยเพราะว่า เรายังจัดไม่เป็นสัดเป็นส่วนเท่าที่ควรนะครับ ถ้าเป็นแบบว่าเข้าส่วนจริงๆต้องรอพักอีกพักหนึ่งเลยแหละ ตอนนี้มุ่งไปที่การฆ่าซอมบี้ ให้เป็นศูนย์ก่อนนะ ซึ่งก็ จัดของแบบนี้ก็เสียเวลามากนะ แต่ก็ต้องจัด อยากบุหรี่ชีวิต หิวข้าว อาหารเยอะมาก เดี๋ยวไว้ข้างนอกด้วยดีกว่าเพราะว่าข้างในนี้เรายังทำอาหารไม่ได้นะ เคยทำยังไม่มีเตาไฟไหม้นะ คืออาหารแน่นๆแน่นๆ อิ่มกันแบบแน่นๆแน่นๆกันไปเลยทุกคนเฮ้ยไม่ใช่นี่มัน ถังบุญ ทำสวน ยังลบมีอยู่แล้วแท็บแรกไปเช็ค บุหรี่ไปนู้นมั่วถังเหล็กไปนู้น กันบุญโอเค บุหรี่ไปเช็คขอชั้นไป หนังสือแดง เริ่มง่วงเริ่มเบื่ออ่านเลยครับปึ๊บนี่ครับหายอ่ะ เข็ม ได้หนัง ได้แค่ปวดช่วยบรรเทา น้ำยาฟอกขาว น้ำยาฟอกขาว แล้วก็มีอะไรเหลืออยู่เหล็ก อุปกรณ์ทำสวน ใกล้จัดของเสร็จแล้วนะครับ ก็ยังไม่เป็นสัดเป็นส่วนมากสักเท่าไหร่นะ แต่ก็พอที่จะไปได้ครับ อย่างแรกต้องบอกตัวเองครับว่าทำให้เป็นเรื่องๆครับ อาบน้ำสักหน่อย อาบน้ำนานมากครับทุกคน เคลียร์ เริ่มมืด ไฟมีก็ไม่เปิด ให้ผู้คนดูมืดๆอยู่ได้อย่างไร ความจริงผมอยู่แบบไม่มีระบบไฟก็ยังได้นะแต่แบบว่าบางทีอัดคลิปให้ทุกคนดูอะดูมืดๆอะคือแบบงมโข่งอะทุกคน ให้กูดูอะไรวะไอ้นี่มันทำคลิปให้กูดูอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ จัดของเสร็จแล้วครับทุกคน ก็ไม่ดึกมากครับกลับมาถึงบ้าน6 โมงจัดถึง4 ทุ่มเกือบ5 ทุ่มนะครับของก็จะมีประมาณนี้เลยครับ อุปกรณ์ทำ อุปกรณ์ ขวานค้อนแฉลงประแจเลื่อนครับอุปกรณ์ช่างทั้งหลาย นี่ก็เป็นอุปกรณ์ช่างอีกหมวดหนึ่งครับ ตรงนี้นะเดี๋ยวจะจัดให้เป็นส่วนกว่านี้ครับมันอยู่ติดๆกันเล่นยากหายากไปนิดนึง กล่องนี้ว่างเปล่าครับไม่มีอะไร สีครับไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมสักวันอาจจะได้ใช้นะ ทาสีบ้าน นี่ก็เป็นโซนเก็บอุปกรณ์เหล็กครับแผ่นเหล็กงานเหล็ก แล้วก็งาน อุปกรณ์ไฟฟ้าครับสายไฟฟ้าทั้งหลายแหล่ อันนี้เป็นโซนรถยนต์ฮะยังมีน้อยอยู่ครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปเก็บชิ้นส่วนพวกรถยนต์มานะ โอ้ยกับดักหมีนี่ก็เป็นโซนอาวุธครับอาวุธระยะประชิด ได้หอกได้มีดไม้บอลมาฮะ นี่เป็นเครื่องสวมใส่เสื้อผ้าครับ อันนี้เป็นปืนฮะ เต็มครับแต่ไม่ได้ใช้แล้วครับ โอเคนี่ก็อันนี้เป็นโซนพยาบาลฮะ มีวัคซีนมียาต้าน วัคซีนนะยาฆ่าเชื้อ ผ้าพันแผลฆ่าเชื้อทั้งหลายแหล่นะครับ เข็มกับด้ายไว้เย็บแผลนะฮะ อันนี้ก็เป็นโซนเสื้อผ้า ไว้ เย็บปักถักร้อยนะครับไว้เก็บ skill ช่าง ตัดเย็บ skill การตัดเย็บนะฮะ ส่วนหนังสือเรามีไหมอะไรนะ งานตัดเย็บเล่ม2ไม่มีนะต้องการเล่ม3ไม่มีแต่เล่ม3เลย ยังมีไม่ครบหรอกครับ ปฐมพยาบาลเล่ม3ตอนนี้เราต้องอ่านหนังสืออะไรไหม พ่อปู่ ไฟฟ้าต้องอ่านเล่ม3งานเชื่อมต้องอ่านเล่ม3 <coughs> ไฟฟ้ากับงานเชื่อมเล่ม3มีไหมครับ งานเชื่อมเล่ม3ไม่มีไฟฟ้าเล่ม3มีครับอ่านไปครับก่อนนอนคืนนี้อ่านหนังสือ ก่อนนอนคืนนี้ฉันไม่ได้ตั้งใจโคตรเก่า จัดของเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวก็อ่านหนังสือเสร็จก็จะเข้านอนละเพื่อนๆคนไหนที่ดูมาถึงตรงนี้ครับ ขอคนละ1ไลค์ครับเลื่อนลงไปจิ้มให้ผมหน่อยครับทำคลิปมา27 EP แล้วครับ ยอดไลค์ยังไม่ถึง10ไลค์เลยนะครับ แต่ผู้ติดตาม16คนก็ถือว่าดีใจมากแล้วครับ ผมไปโพสต์คลิปนี้ในกลุ่ม Project Zomboid Thailand นะครับก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะครับพูดคุยกันได้นะครับว่าอยากจะมาชวนเล่นด้วย ก็ ลองทักกันมาดูครับในกลุ่ม Project Zomboid Thailand นะครับลองทักเข้ามาดูครับ เดี๋ยวเร่ง speed อ่านหนังสือหน่อย งานไฟฟ้า เที่ยงคืนครับ เก็บไว้ปึ๊บ ไปนอนกันครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงตรงนี้ก่อนนะครับส่วน EP ต่อไปนั้นผมจะมาทำอะไรนั้น ฝากเพื่อนๆกดติดตามมาได้เลยนะครับ โชคดีครับที่รับซอมบอยเหมือนกัน ไปแล้วครับ บ๊ายบายหันหลังบ๊ายบายซะด้วย